แท็กคอหออะไรวะกูไม่เข้าใจมันพูดอะไรวะ
อะไรคือคอหอเนี่ย
รู้ไหม
ไม่รู้
นั่นมันยังไม่ไอ้อ้นยังไม่รู้เลยคอหอคืออะไรแล้วมึงใช้กูรู้ได้ยังไง
ค่าเสียหายด้วย
คันหูอะ คอหอ กินกาแฟนี้แล้วแก้คอหอ คุมคอหอคุมคันหอยอย่างเงี้ยเหรอ เอามึงจะให้กูว่ายังไงอะ
ผมก็แปลไปในทางดีๆนะอาจารย์ แปลเสียหมด
เอากูก็แปลดี
อ๋อโอเค
ก็มันแก้คันได้อะเอากูจะรู้เหรอกาแฟอาจจะแก้คันได้ก็ได้ใครจะไปรู้นวัตกรรมใหม่
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้มันมีอินโนเวชันอะ
นี่ innovation
Power ดีเซลครับเต็มถัง
innovation
ดีเซลวีพาวเวอร์ข้างหน้าเลยพี่ล็อกหน้าเลย
นวัตกรรมมันมหัศจรรย์จะตาย
พี่ถอยหลัง
ก็วันก่อนเราก็มา <laughs> ล็อกนี้ไม่อยาก
ไม่ใช่ฮะครั้งที่แล้วมันไม่มี
นั่นเหรอ
อย่าพิมพ์ซ้ำ พิมพ์ซ้ำไปพิมพ์ที่อื่นเดี๋ยวกูบล็อกนะ อย่ามาปัญญาอ่อนอีชิบหายออกไปเลย และอีพวกขอเลขขอหวยมึงไปไกลกูเลยนะ
ท่านครับเมื่อวานนี้ที่ไปโรงเรียน นี่ครับ จ่ายค่าน้ำมันเลยไหมครับ
เออใจเลย